เหตุเกิดเป็นข่าว ดู MAYA HOTNEWS กดหมายเลข 52
มาที่ความแซ่บกันบ้างเมื่อสักครู่เป็นความน่ารักความหวานมาที่ความแซ่บนะคะของนักร้องสาวคนนี้กันคุณตั๊กแตน
อือหือ
ชลดาคุณผู้ชมค่ะ
แซ่บขึ้นทุกวัน
ล่าสุดนะคะอัปเดตภาพในอินสตาแกรมค่ะนี่ปกติเซลฟี่เขาก็ต้องแบบว่าเซลฟี่ตรงหน้าแค่ช่วงอกช่วงอะไรช่วงหน้าอะไรอย่างงี้นะแต่เธอโก้งโค้งแบบนี้จ้ะแม่เจ้านะคะความแซ่บของเธอนั้นนะคะเราก็เลยนำภาพมาฝากกันคุณผู้ชมค่ะเรียกได้ว่ามีช็อตแซ่บๆแบบนี้เป็นประจำเลยนะคะสำหรับคนนี้คุณตั๊กแตน
อืม
ชลดานะคะซึ่งไม่เพียงแต่จะเผยให้เห็นเนี่ยภาพล่าสุดนะไม่ใช่ให้เห็นแค่ภาพหน้าสวยๆชวนมองนะก็ยังเห็นที่แบบว่ามีความพีคนะคะเห็นแบบบรรดาแฟนคลับเนี่ยต้องหลุดปากร้องว้าวทันทีเลยค่ะนั่นก็คือลีลาการโพสเมื่อสักครู่นี้นะคะโก้งโค้งทีเดียวคุณโชว์สัดส่วนโค้งเว้ากระแทกเต็มตานะคะจนเป็นเหตุนั้นเนี่ยชวนให้ต้องบอกว่าโอ้โหต้องคอมเมนต์ค่ะคุณต้องให้คอมเมนต์เลยทีเดียวเพราะว่าภาพถูกสาดด้วยสัญลักษณ์อีโมจิรูปไฟนั่นก็คือความฮอตแบบรัวๆเลยทีเดียวถล่มทลายมากเลยจ้ะแม่นอกจากนั้นแล้วนะคะหลายคนก็ยังอดชื่นชมในความแซ่บของสาวตั๊กแตนไม่ได้เช่นกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่ดูเหมือนว่าเจ้าตัวเนี่ยหุ่นแซ่บกลับมานะคะเพราะก่อนหน้านี้หลายคนจะได้ติดตามเธอคือต้องบอกว่าเมื่อก่อนนะหุ่นจะแบบว่าคือจะร่างจะท้วมกว่านี้ตอนนี้กลับมาหุ่นแซ่บ
อืม บั้นท้ายอ่ะ อืม อืม อ่าอ่า จะอิ่มอิ่มหน่อย
มาสับมาแซ่บแล้วนะคะก็เลยอัพภาพแบบนี้นะคะให้แฟนคลับได้ตาลุกวาวกันเลยทีเดียวสำหรับคุณตั๊กแตนค่ะ
อืม อันนี้ก็แซบอันนี้ก็ลุกค่ะคุณผู้ชมค่ะกล้องซูมเข้ามาค่ะ
ค่ะ โอ
กระแทก้ไหม
ยอันเดิมอีกแล้วเอาอีกแล้ว
กระแท กไหม
ขายของให้น้องอีกแล
กระแทก้ไหม
ว ขายของอันนี้ก็โก้งโค้งแต่โก้งโค้งเยอะไม่ได้ค่ะเดี๋ยวตกน้ำไปเลยนะคะ
กระแทกสุดคือ
อันนี้เป็นภาพในตำนานอยู่นะเพราะว่าแบบนานแล้วว่า
อืมแต่มันก็ยังแซบได้อยู่หนู
ตอนนั้นน่ะหุ่นผอมไงนะเดี๋ยวต้องไปเพิ่มแล้วต้องให้แบบให้แซ่บเหมือนคุณตั๊กแตนนะคะ
อื ม เพิ่มตรงไหนพูด
เพิ่มตรงบั้นท้ายนิดนึงค่ะ
<laughs> อ่าอ่านะ
นะคะ
ยอมนะอ่า
ความแซ่บนั้นนะคะต้องให้เลยจริงๆเนาะนะคะเราก็
อ่าต้องตามที่ไอจีไหนคะ
ไอ ติดตามที่ไอจีคุณตั๊กแตนเลยนะคะแต่ของหนูก็แบบว่าหลังไมค์แล้วกัน
เอาเหรอคะ อ่ามีให้ติดตามกันอยู่นะคะน้องสาวดิฉันก็แซ่บไม่แพ้กันเหมือนกันนะคะขายของค่ะ
อ่ะ ค่ะ <laughs> ต้องสู้นิดนึงค่ะ
อ่า